ไป หากันถูกนะคะไปแนะนำกันถูกถ้าเป็นเรื่องของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะคะมีหนังสือรับรองบริษัทหรือรับรองห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนกับพาณิชย์ด้วยนะคะ ถ้าเป็นบริษัทบางทีก็ยังขอหนังสือบริคณห์สนธินะคะสำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งจดใหม่นะคะ ถ้ามาเองก็มาทำการได้เลยนะคะมอบอำนาจก็ มีหนังสือมอบอำนาจติดอากรนะคะอากร10 บาทอากร10 บาทเนี่ยใช้ในการเดียวถ้าคุณจะใช้ตลอดไปก็ต้องติดอากร30 บาทนะคะใช้ได้ทุกการนะคะ ทีนี้กำหนดเวลาการจดทะเบียน นะคะถ้ากรณีที่เราประกอบกิจการแล้วมีรายรับเกินกว่า 1,800,000 บาท 1 บาทที่เกินกว่า 1,800,000 จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะต้องจดภายใน15 วัน นะคะต้องจดภายใน15 วันนับแต่เอาโทษค่ะต้องจดภายใน30 วันนะคะ30 วันนับแต่วันที่มีรายรับ นะคะ เกินกว่า 1,800,000 บาทนะคะจดภายใน30 วันนับแต่วันที่มีรายรับเกินกว่า 1,800,000 บาทนะคะ แล้วจะมีกรณีไหนไหมคะที่เราสามารถจดก่อนได้ สมมติว่าเราบอกว่ารายรับเราไม่เกิน 1.8 ล้านแหละแต่เราอยากจะขอจดก่อน ถ้าเป็นกรณีที่ เราคิดว่าในการประกอบกิจการของเราเนี่ย เราจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแน่เลย แล้วก่อนที่เราจะประกอบกิจการเราอาจจะมีการลงทุนในทรัพย์สิน เช่นเราจะ ผลิตสินค้านะคะต้องมีการซื้อเครื่องจักรเข้ามาก่อนการผลิตนะคะอาจจะมีการเช่าโรงงานอาจจะมีการสร้างโรงงานซ่อมแซมโรงงานนะคะถ้าเราคาดการณ์ได้แน่นอนว่าเราเนี่ยจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแน่และเราจะจดแน่ๆนะคะถ้ามีการซื้อทรัพย์สินตรงนั้นเราสามารถที่จะขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้ก่อนที่จะมีรายรับเกินกว่า 1,800,000 นะคะสามารถจดก่อนได้ภายใน6 เดือนก่อนที่จะเริ่มประกอบกิจการ นะคะสมมุติว่าเหมือนที่บอกถ้าเราจะผลิตสินค้าณวันที่ผลิตเนี่ยเราต้องมีการติดตั้งเครื่องจักรติดตั้งให้เรียบร้อยซ่อมแซมโรงงานให้เหมาะสมนะคะถ้าเราไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนเราไปจดวันที่มีรายรับเกินกว่า 1.8 ล้าน ภาษีซื้อที่ซื้อมาก่อนวันที่เราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเราไม่สามารถนำมาใช้ได้นะคะไม่สามารถนำมาใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนแล้วนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแน่เลยแล้วทรัพย์สินที่เราจะซื้อมานะคะการซ่อมแซมการ ปรับปรุงโรงงานนะคะเราสามารถนำมาใช้ก่อนได้จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนวันที่เริ่มประกอบกิจการนะคะได้ภายใน6เดือน เริ่มจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มวันไหนภาษีซื้อสามารถนำมาใช้ได้นับแต่วันนั้นนะคะถึงแม้ยังไม่มีรายได้ก็ตามนะคะถึงแม้ยังไม่มีรายได้ก็ตามภาษีซื้อตัวนี้ก็เป็นเครดิตเอาไว้ใช้ต่อไปเอาไว้หักออกจากภาษีขายนะคะวันที่มีรายได้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนกันดีๆนะคะผู้ประกอบการรายใหม่คนไหนนะคะที่จะ คิดว่าจะประกอบกิจการแล้วก็มีภาษีซื้อก่อนนะคะจดทะเบียนก่อนได้ไม่ต้องรอให้ถึง 1,800,000 นะคะ ทีนี้ ปัจจุบันนะคะการนำส่งทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเรานำส่งโดยใช้แบบภพ30นะคะภพ30ก็คือเป็นแบบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะคำนวณจากภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อนะคะคำนวณจากภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อภาษีขายนะคะก็คำนวณมาจาก มูลค่าของสินค้าหรือบริการ นะคะคูณด้วย7%ก็คือคูณด้วย7หารด้วย100นะคะแต่ถ้ากรณีที่เราไปซื้อของตาม โฮมโปรนะคะหรือว่าตามร้านต่างๆเนี่ยที่เขาออกใบกำกับภาษีอย่างย่อให้เรานะคะใบกำกับภาษีอย่างย่อบางทีออกกับเครื่องบันทึกเงินสดนะคะจะออกมาเป็นราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มเลยนะคะตัวนั้นเนี่ยเราสามารถคำนวณหาภาษีขายได้นะคะโดยที่เอามูลค่าของฐานภาษีที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วนะคะคูณด้วย7หารด้วย107นะคะถ้ากรณีที่ฐานภาษีไม่รวมแวตก็คูณ7หารด้วย100ถ้าฐานภาษีรวมแวตแล้วนะคะคูณด้วย7หารด้วย107นะคะจะได้ตัวของ ภาษีขายออกมา ทีนี้ ปัจจุบันภาษีมูลค่าเพิ่มต้องยื่นภายในวันที่15ของเดือนถัดไปนะคะ15ของเดือนถัดไปถ้า15ของเดือนถัดไปเป็นวันหยุดราชการเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ทางราชการประกาศก็ต้องร่นไปจนถึงวันแรกของวันที่เปิดดำเนินการนะคะสามารถมายื่นได้ภายใน 8:30 น.ถึง 10:30 น.เว้นแต่ ท่านขอยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตนะคะวันสุดท้ายท่านสามารถยื่นได้ถึง 22 นาฬิกานะคะวันสุดท้ายสามารถยื่นได้ถึง 22 นาฬิกานะคะ มันจะสะดวกกว่าสักนิดนึงนะคะ ปัจจุบันก็ยื่นได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาหรือว่าอำเภอนะคะแล้วก็ยื่นได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ www.rd.go.th นะคะ อันนี้คือหน้าตาของแบบภว30คิดว่าทุกท่านคงจะยื่นอยู่ทุกๆเดือนนะคะ คร่าวๆนิดนึงนะคะด้านซ้ายมือของเรานะคะแบบพ30ด้านซ้ายมือของเราตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่แสดงรายละเอียดของผู้ประกอบกิจการนะคะก็คือ1ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร10หลักนะคะ10หลักเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร10หลักของเราเนี่ยถ้าท่านสังเกตนะคะเลขที่ขึ้นต้นนำหน้านะคะของแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะจะมี1 2 3แล้วก็4นะคะที่ขึ้นต้นนำหน้าถ้า ขึ้นต้นนำหน้าด้วยเลข1หมายถึงผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและเป็นบุคคลธรรมดานะคะขึ้นต้นด้วยเลข1เป็นบุคคลธรรมดาขึ้นต้นด้วยเลข2ขสมห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ คณะบุคคลนะคะขึ้นต้นด้วยเลข3บริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะขึ้นต้นด้วยเลข4สมาคม นะคะมูลนิธินะคะแต่ละเลขจะไม่เหมือนกันจะมีแค่4เลขนะคะ1 2 3 4นะคะแตกต่างกันออกไปนะคะชื่อผู้ประกอบการก็ใส่ให้ครบถ้วนนะคะที่อยู่นะคะที่อยู่ใช้ที่อยู่ปัจจุบันที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มถ้า เรามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่จะต้องจดทะเบียนภพ09เพื่อแจ้งการเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่ของทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มต้องเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงต้องจดภพ09นะคะเปลี่ยนแปลงภายใน15วันนับแต่วันที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้ด้านขวามือนะคะ ท่านจะเห็นว่าเขาบอกว่าการยื่นแบบแสดงรายการเนี่ย กรณีมีสาขามีการยื่นรวมไหม ถ้ากรณีที่เราประกอบกิจการแล้วเรามีแค่สาขาเดียว นะคะเรามีแค่สาขาเดียวตรงนี้ก็ไม่ต้องติ๊กนะคะไม่ต้องระบุลงไปแต่กรณีที่เรายื่นแบบ ประกอบกิจการมีสำนักงานใหญ่ เรามีสาขาด้วยนะคะสาขาที่1อาจจะเป็นสาขาการขายสาขาที่2อาจจะเป็นโกดังเก็บสินค้านะคะการยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มภบ30จะต้องแยกยื่นเป็นรายสถานประกอบการนะคะมีกี่ที่ต้องยื่นเท่านั้นแบบนะคะสมมติมีสำนักงานใหญ่1สาขาที่1 2แล้วก็สาขาที่2ที่เป็นโกดังทั้งหมดเรามี3ที่นะคะการยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มจะต้องยื่นแยกเป็นรายสถานประกอบการ แยกต่างหากจากกันนะคะต้องยื่นแบบภ30ทั้งหมด3ฉบับภายใน1เดือนนั้นนะคะและแต่ละที่ตั้งอยู่ที่อำเภอใดให้ไปยื่นที่อำเภอนั้นๆนะคะยื่นที่อำเภอใดให้ไปยื่นที่อำเภอนั้นๆการที่มีสาขาเนี่ย ถ้าเรามีสาขามากๆนะคะต้องแยกยื่นกันเป็นรายสาขามันอาจจะไม่สะดวกนะคะทางกรมสรรพากรก็เลยบอกว่า ท่านสามารถที่จะขอยื่นแบบรวมก็ได้ นะคะขอยื่นแบบรวมก็ได้จะต้องขอยื่นแบบรวมโดยใช้แบบภพ02นะคะขอยื่นแบบรวมโดยใช้แบบภพ 2วันที่ท่านได้รับอนุมัติได้รับการยื่นแบบรวมแล้วท่านสามารถยื่นแบบรวมได้เพียงที่เดียวนะคะสมมติว่าท่านบอกว่าท่านจะขอยื่นแบบรวมแต่ไม่ยื่นรวมสำนักงานใหญ่จะขอยื่นรวมที่สาขาที่1ก็ได้นะคะการยื่นแบบรวมไม่จำเป็นแต่ต้องขอยื่นที่สำนักงานใหญ่นะคะอาจจะยื่นที่สาขาใดสาขาหนึ่งก็ได้นะคะสมมติท่านบอกสาขาที่1เนี่ยท่านสะดวกที่สุดละเพราะสำนักงานใหญ่อาจจะอยู่ที่หนึ่งนะคะสำนักงานอาจจะอยู่ที่กระบี่ สาขาหนึ่งอาจจะอยู่หาดใหญ่ท่านสะดวกหาดใหญ่ขอยื่นแบบภพ02รวมที่สาขาที่1ที่หาดใหญ่ก็ได้นะคะได้รับอนุมัติเมื่อไหร่นะคะก็ขอยื่นรวมได้ตั้งแต่เมื่อนั้น